สวัสดีครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้นะครับ วันเสาร์นะครับพี่น้องเสาร์วันเสาร์นะครับที่สองนะครับ เดือนตุลาคมนะครับสองห้าหกสี่นะครับ บ่าวม็อบนะครับพี่น้อง ตอนนี้ตีห้าพอดีเลยนะครับพี่น้องตีห้าสองนาที บ่าวม็อบกำลังสิเดินทางไปดะไอ้ถ่ายคลิปนะครับงัวของเสี่ยบูนลูกพระโคนะครับ ย้ายจากเขื่อนป่าสักนะพี่น้องตอนนี้ไปเลี้ยงอยู่เทิงเขานะครับอยู่บังไดนะครับ เส้นทางสิเป็นจั่งไดนะครับพี่น้องอุปสรรคปัญหาการเดินทางนะครับ ย่อมมีแน่นอนนะครับงานนี้ขึ้นเขานะครับ น่าจะอยู่ลึกพอสมควรนะครับบ่รู้ว่าบ่าวม็อบสิไปถึกบ่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับนี่ เดี๋ยวบ่าวม็อบสิออกเดินทางก่อนนะครับพี่น้องมันสิสวยนะครับ ไปะนะครับเดี๋ยวบ่าวม็อบสิถ่ายให้เบิ่งอีกนะครับพี่น้อง รถติดยาวเลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวโอ้อุบัติเหตุนะครับ บางหนึ่งนี่มีสิบล้อนะครับบ่าวม็อบกายมานะครับ ห่างกันประมาณ สองร้อยเมตรนะครับ แล้วก็มาเจอรถ คอกนะครับพี่น้อง รถติดยาวสองกิโลสามกิโลเลยนะครับเนี่ย ยางแตกนะครับพี่น้อง สาเหตุของ รถคอกที่ขว่ำนะครับพี่น้อง ส่วนมากจะเป็นยางแตกนะครับ ยางแตก หรือรถออกมาฉุกเฉินปานนั้น ไกลฮอดแล้วนะครับพี่น้อง โทรหาบ่รับเลยนะครับแสดงว่ายากอยู่นะครับพี่น้อง แกะรอยนะครับ <laughs> ผมก็เลยโทรถามไอ้ ไอ้เอกนะครับพี่น้องที่เลี้ยงของฝูงผู้ใหญ่จุฬานะครับ ว่าอยู่แถวไหนนะครับก็ได้พิกัดคร่าวๆมานะครับตอนนี้ออกจากหมายเลขยี่สิบเอ็ดมาแล้วนะครับ อยู่บ้านหนองเต้านะครับพี่น้อง ตำบล ตำบลโพชัยนะครับขั้นขั้นจำบ่ผิดนะครับพี่น้อง อำเภอ ชัยบาดาลนะครับจังหวัดลพบุรีนะครับ ผมใช้เบื้องทางนะครับ นี่นะครับพี่น้อง มาผู้เดียวนะครับผมเดียวมาเห็นอยู่หลังเขานะครับแต่ว่าจากซีเมนโมเมนนี่หลังเขาลูกนี่ แต่ผมคุ้นๆว่าเป็นฝูงงัวนะครับพี่น้อง เห็นเป็นฝูงงัวฝูงหนึ่งอยู่หลังเขานะครับ มันจะมีเขาลูกน้อยๆนะครับพี่น้องแล้วก็อยู่ทั้งหลัง มองเห็นอยู่นะครับ นี่นะพี่น้องหลังเขาลูกนี้นะครับเนี่ยมองมาจากทางหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับเห็นเขาลูกนี้แล้วก็เห็นฝูงงัวฝูงหนึ่งอยู่ หลังเขายังเยื่องนะครับพี่น้อง ไม่ได้เห็นเบิดฝูงหรอกนะครับเห็นเครื่องฝูง กะ การมาการไปกะ ต้องเบิ่งเส้นทางนะครับพี่น้องแล้วก็ต้องมันต้องไปทางแยกขวานะครับ ไปแยกซ้ายนะครับ ม้วนไปทางหลังเขา ก็เป็น แนวทางนะครับพี่น้องหาผู้ใดมาตามหางัวไล่ทงนะครับ บ่มีเส้นทางที่แน่นอนนะครับบ่มี พิกัดที่แน่นอนนะครับบ่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งนะครับบ่มีฟาร์มเป็นตัวเป็นตนนะครับ นี่ก็คือ ง่ายเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง หนาเกี่ยวเขาก็ไปลงทงนะครับเลี้ยงน้ำให้หน้านะครับ หนาพื้นเฮ็ดนานะครับพี่น้องกลับมาเลี้ยงอยู่เขื่อนนะครับท้ายเขื่อนป่าสักเพราะว่าน้ำเขื่อนมันสิแห้งนะครับ พื้นที่เลี้ยเลี้ยงก็สิมีอยู่ที่เขื่อนนะครับ เพราะว่าลงทงก็บ่ได้แล้วนะครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดนากันเบิด แล้วก็ ช่วงหน้านี่นะครับพี่น้อง น้ำท่วมนะครับน้ำท่วมเขื่อนนะครับน้ำมาน้ำเต็มเขื่อน ก็ต้องไล่ขึ้นเขานะครับขึ้นเขาขึ้นโคกนะครับ หาเสาที่อยู่นะครับ เพิ่นก็สิไปตาม ตามที่ที่เคยไปทุกๆปีนะครับ จากซ้ายจากขวานะครับพี่น้องมาเนี่ย ต้อง สังเกต ขี่งัวนะครับพี่น้อง งัวสี่ร้อยตัวนี่มันต้องมีขี่งัวเต็มทางนะครับ อืมอันนี้คือโอ้นี่แหละวะครับเนี่ย โอ้น่าจะฝูงนี่บ่เนี่ย น่าจะแม่นนะครับพี่น้อง มีรถไถอ๋อนี่จำได้แล้วพี่น้องเห็นรถแล้วนะครับ หมดแล้วนะครับ โอ้มาถึกนะครับพี่น้อง นี่นะครับ หมงอยู่หมงเศร้าเพิ่นนะครับพี่น้อง มีรถก็มีที่นอนนะครับ พากันตื่นไปนะครับพี่น้องหรือไปเบิ่ง หม่องใหญ่งัว หรือไปอาบน้ำอาบท่านะครับหรือไปหาซื้อกับข้าวนะครับ หรือจับงัวอยู่ข้างในก็บ่ฮู้จักนะครับพี่น้อง ไปฮอดแล้วนะพี่น้องเนี่ย ก็ถือว่า <laughs> แสดงว่าฝูงที่อยู่หลังเขาหันบ่แม่นนะครับพี่น้องคนละฝูง ไปวันนี้ก็สิ เตรียมตัวครับไปถ่ายให้เบิ่งนะครับพี่น้อง ของนะครับ เตรียมไม้เตรียมหยังนะครับ ขนมนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมไปเบิ้งนะครับ กล้วยนะครับพี่น้อง ขนมปังนะครับเตรียมติดตัวไปน้ำนะครับ แล้วก็ไม่ทาย เอ้ย เกือบไม่ลืมนะพี่น้อง ว่ามันลืมไม่ทายนะครับไปะเดี๋ยวผมมีไปทายงัวให้เบิ้งนะครับสวัสดีครับ อ๋อก่อนอื่นนะครับพี่น้อง เดี๋ยว หาค่าน้ำมันก่อนนะครับ ผู้ใดสนใจนะพี่น้อง ยาทายพยาธินะครับข้าวข้าววัวหมอกพัวโอนนะครับ พัวออนนะครับขออภัยนะครับ เป็นยาทายพยาธิแบบลาดหลังนะครับพี่น้องใส่ได้ถึงพยาธิภายนอกภายในนะครับ ใส่ง่ายนะพี่น้องเขย่าขวดนะครับเปิดฝาแล้วก็ที่ลาดหลังเลยนะครับในตอนที่ผิวหนังแห้งนะครับแนะนำก็คือยามมื้อแลงนะครับเข้าคอกแล้วนะครับเพราะว่ามันก็สิซึมเข้าไปนะครับตื่นมื้อเช้ามากอะคันถืกฝนถืกน้ำก็บ่มีปัญหานะครับเพราะยาซึมเข้าไปแล้วนะครับ ใส่ได้ครับ งัวทุกประเภทนะครับงัวน้อยงัวท้องนะครับท้องอ่อนท้องแก่นะครับบ่าวม็อบลองมาแล้วนะครับ พี่น้องทดลองมาแล้วนะครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อบ่าวม็อบได้นะครับ ที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด สาม นะครับ หรือคอมเมนต์นะครับ ถิ่มเบอร์ไว้นะครับ เดี๋ยวบ่าวม็อบสิโทรกลับนะครับ ขวดละร้อยนะครับ ค่าส่งห้าสิบบาทนะครับ เก็บปลายทางห้าสิบบาทนะครับ สิบขวดแถมฟรีหนึ่งขวดส่งฟรีนะครับ เก็บเงินปลายทางบวกห้าสิบบาทนะครับไปนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ พี่น้อง สวัสดีครับ